ตอนที่เจ็ดอ่านก่อนใครได้ที่เพจ แครอทแปลมังงะ ยา แกเคยมองว่าฉันต่ำกว่าแก ตอนนี้แกมันยิ่งกว่าหมาจรจัดอีก ฮะ แกคิดว่าใครกันที่ทำให้หลิวเลยมันมานอนกองอยู่แบบนี้ได้ ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนลงมือจะดีกว่า ถ้าเกิดเป็นนักฆ่าแห่งขุนเขาขึ้นมาพวกเราจะลำบากไปด้วย มันช้าไปหน่อยสินะ สูบซาเพลินไปหน่อย นักฆ่าแห่งขุนเขารับจ้างฆ่าคน หง แม่ของแกเรียกฉันให้มาช่วยแกละปลอดภัยหายห่วง แม่งโคตรเจ็บมือของฉันนะ ตามไปเก็บมันให้ได้นะ เจอหมัดนี้หน่อยเป็นไง ถ้าแกให้ฉันตามไปเก็บมันแกก็ต้องจ่ายแพงหน่อยนะเพราะฉันไม่ทำงานให้ใครฟรีๆหรอก มันไม่ใช่อุดมการณ์ของฉัน ขอเวลาห้านาทีแกจะได้เห็นศพมันแน่ ความเจ็บที่แกให้ฉันเมื่อกี้ฉันจะคืนให้แกอย่างสาสม สวยล่ะมือเจ็บเอายังไงดีวะ รีบยกธงขาวได้แล้วมั้งจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวไปมากกว่านี้ ฝึกถึงระดับสี่หรือยังล่ะทำไมแกถึงกระจิตริดแบบนี้วะ เฮ้ย เป็นไงบ้างล่ะพลังของฉัน พลังนี้ฉันได้มันมาจากหุบเขาน้ำแข็งเลยนะเว้ย มันไม่มีความหมายเลยหรือไง ลูกพี่ <coughs> โชคดีที่ยังเหลือเม็ดสุดท้าย อาฉางรีบหนีไปซะ ถ้าจะทำให้มันน็อกไปเลยก็คงยากแต่ถ้าถ่วงเวลาไว้ก็คงพอไหว ใช้ยาช่วยงั้นเหรอ ยาที่แกกินมันช่วยได้แค่เรื่องพละกำลังก็เท่านั้นแต่ไม่ได้ช่วยพลังวิชาของแกแข็งแกร่งขึ้น ยา <laughs> พยายามจริงๆเลยนะฉันขอดูลมหายใจเฮือกสุดท้ายของแกหน่อยสิ เฮ้ย <coughs> อาฉางแกกินยานั้นใช่ไหม ถึงฉันจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายแต่ฉันก็ช่วยพี่ลอยค้อนแกได้ ให้อย่างนั้นก็ทำให้ปากของมันมีสีสันหน่อยไหมล่ะ ให้ปากของมันแดงเถือกไปเลยเป็นไง กระจอกนะถึงแกจะกินยาเข้าไปแต่พลังของแกก็ยังเท่าเดิมละวะ ผมจับมันไว้แล้วครับลูกพี่ แกอยากตายมากสินะ เดี๋ยวฉันจะสนองให้ เออผมกอดมันไว้แล้วครับ จัดการมันเลยครับ เอานี้ไปกินซะ ไอ้ควายเอ้ย ฉันคงต้องเอาจริงแล้วล่ะ <laughs> จบกันสักที น่ารำคาญเป็นบ้า จบหรอ <laughs> พูดง่ายไปหน่อยไหม ฉันคนนี้ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นเด็ดขาด ถ้าเกิดน้องชายของฉันกลับมา คงไม่มีวันแพ้คนอย่างแกแน่ <laughs> แต่ตอนนี้ไอ้เมิ่งหลางมันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แต่ถ้าเธอยอมก้มหัวกราบเท้าฉันแล้วก็ ฉันอาจจะเปลี่ยนใจไม่ฆ่าเธอก็ได้ <laughs> ชาติหน้าเถอะ ฉันจะไม่ยอมให้แกทำอะไรหลิวเลยเด็ดขาด จะพูดอะไรอ่ะ ไม่ต้องสนใจฉัน รีบหนีไปซะ ฮะ <laughs> น่าประทับใจจริงๆ แต่ก็น่าเสียดายที่ฉันชอบเห็นผู้หญิงนั่งร้องไห้มากกว่า ดับไปซะ หลบไป ขอโทษนะ ที่พาพวกเธอเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ขอโทษนะครับ คุณพ่อ คุณแม่ ผมคงมาได้แค่นี้ ฮะ นั่น นั่นมันอะไร
แกชอบเห็นผู้หญิงร้องไห้ใช่ไหม มาทำให้ฉันร้องไห้สิ
ไอ้สุนหยาง นี่ไม่ใช่เรื่องของแก อยากเปิดศึกกับฉันหรือไง
อย่างแกจะไปมีปัญญามาต่อสู้กับฉันจริงๆหรอ เอาสมองส่วนไหนมาคิดกัน พวกเรามาต่อจากครั้งที่แล้วก็ดีกว่า ส่วนพวกเธอก็อย่าลืมขอบคุณฉันด้วยล่ะ
ถ้าแกคิดว่าชนะฉันได้ ก็เข้ามาเลย
นี่หรอ พลังนักฆ่าแห่งขุนเขา น้อยนิดจะไม่มี ชง สาบ ศูนย์ ผีเสื้อราตรี
ปล่อยฉันลงด้วย
ทำไมถึงเร็วขนาดนี้
รีบจัดการมันสิ อย่าให้มันหนีได้
ฉันได้รับคำสั่งแค่ให้ช่วยหลิวเลย ไม่ได้รับคำสั่งให้ฆ่าใคร
เฮ้ยระดับพลังของเรายังต่ำกว่าเธอนิดหน่อยสินะ ฉันจะไม่ยอมเจ็บตัวไปมากกว่านี้หรอก ถอยก่อนละกัน
มันจบแล้ว ยังไงก็กลับไปรายงานผลกับฉันด้วยล่ะ
นี่เธอเบาๆหน่อยสิเขาเจ็บอยู่นะ ที่พักริมทะเลสาบหูเป๋ย โอ๊ย เธอจะทำอะไรเขาเนี่ย
ฉันแค่จะทำให้เขาตื่นเร็วๆก็เท่านั้น
เมืองฟู่เหยาฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย อย่าเพิ่งตกใจพวกเราได้ท่านฉีช่วยเอาไว้ ขอบคุณครับท่านฉี ไปขอบคุณเมืองฟู่เหยาเถอะเพราะเธอส่งข่าวมาทันเวลาทำให้ซุนหยางไปช่วยเธอทัน จริงๆแล้วเหมียวเหมียวคิดว่าน่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นเธอก็เลยมาบอกฉันจากนั้นฉันก็เลยได้ขอร้องให้ท่านฉีมาช่วยพวกเราเอาไว้ แล้วฉันก็มีธุระกับแกพอดี ในนี้มีเงินอยู่ห้าสิบล้านลูกค้าของฉันสนใจอยากจะได้ยาแกไม่น้อย ขอบคุณมากครับเป้าหมายของเราสำเร็จแล้ว แต่ว่า หามีเงื่อนไขอีกแล้วเหรอ เงินค่ายานี้จริงๆมันต้องเป็นของแกอยู่แล้วแต่ฉันเพิ่งช่วยชีวิตแกไว้มันก็ต้องมีค่าตอบแทนกันหน่อยจริงไหม ฉันคิดแค่สองร้อยล้านพอ หา สองร้อยล้าน เพราะถ้าฉันส่งตัวแกไปให้หลิวอยู่ฉันก็ได้เงินแค่สองร้อยล้านเหมือนกัน ขอบคุณท่านมากๆนะครับผมขอเวลาสองเดือนผมจะหาเงินมาให้ท่านเอง ฉันให้แค่หนึ่งเดือนถ้าแกหายามาให้ฉันไม่ได้จากนี้แกก็ส่งยาให้ฉันฟรีไปตลอดชีวิต ขอโทษด้วยนะคะฉันไม่น่าเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านฉี่เลย อย่าพูดแบบนั้นสิอาฉางเจ็บหนักขนาดนี้ถ้าเกิดไม่ใช่เพราะเธอมาช่วยพวกเราอาจจะตายไปแล้ว ส่วนเงินสองร้อยล้านฉันจะช่วยเธอรับผิดชอบเองตอนนี้เธอหนีไปต่างประเทศดีกว่าไหม ไม่ได้หรอกแค่นี้เธอก็ช่วยฉันมามากพอแล้วฉันรู้ว่าวันข้างหน้าอาจจะลำบากกว่านี้ถึงแม้ทางจะเป็นทะเลเพลิงฉันก็ไม่ถอยเด็ดขาด ทะเลเพลิงอะไรกันถ้าแกเป็นอะไรขึ้นมาแล้วยาย่าจะเป็นยังไง แกมีแผลโดนไฟลวกเล็กน้อยกระดูกหักข้างในกระโหลกมีเลือดออกเป็นบางส่วนแต่เพื่อนของแกนอนไม่ได้สติอยู่เลยโชคดีแค่ไหนที่แกไม่เป็นอะไร คุณหลิงตง ยาย่าต้องการคุยกับแกแล้วเมื่อไหร่จะหาฤกษ์จัดงานสักทีคุณลุงคะที่หลิวเลยพูดไปตอนนั้นก็เพื่อต้องการรักษาเกียรติของตัวเองก็เท่านั้น เพราะเธอไงหลิวเลยเคยบอกชอบยาย่าไปแล้วจนถึงตอนนี้เธอก็ยังจะมายุ่งกับหลิวเลยอยู่อีกทำไม ฉัน คุณลุงครับเรื่องนี้มันเป็นความผิดของผมเองตอนนั้นที่ผมพูดไปว่าชอบยาย่าจริงๆแล้วเหตุการณ์มันบังคับให้ต้องพูดแบบนั้นนะครับคุณลุงก็รู้ว่าหลิวอยู่มันเป็นคนยังไงจะบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของแกงั้นเหรอ ลูกคงได้ยินแล้วสินะ อย่าอย่า
พี่หลิวเลย
ฉันชอบเธอนะแต่มันคือความรู้สึกแบบพี่น้องก็เท่านั้นเอง
แล้วพี่ชอบใครมากกว่ากันเหมิงฟู่เหยาหรือว่าฉัน
คือว่า นี่แหละรถไฟชนกันที่แท้จริงถ้าผ่านไปได้ก็โล่งแล้วล่ะ ฮะ
ฉันเคยร้องไห้เคยทำตัวไม่ดีถึงขั้นอยากจะตายมาแล้วแต่เพราะมีพี่ที่คอยช่วยมาตลอดอาการป่วยที่รักษาไม่หายขาดก็กลับมาดีขึ้นมันทำให้ฉันรู้ได้ว่าฉันมีแค่ชีวิตเดียวแล้วฉันก็คงไม่เสียใจถ้าฉันได้ใช้มันอยู่กับพี่ ฉันชอบพี่นะเพราะงั้นไม่ว่าคำตอบสุดท้ายของพี่จะเป็นยังไงฉันก็จะเป็นกำลังใจให้ สู้ๆนะคะเอาธุรกิจกลับมาให้ได้แล้วฉันก็จะรักพี่รักแค่พี่เพียงคนเดียวตลอดไป
อย่าอย่าแล้วลูกล่ะ
แหมพ่อก็ตอนที่หนูตื่นพ่อยังบอกให้หนูอย่าลืมขอบคุณพี่เขาอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะตอนนี้หนูเป็นตัวแทนของตระกูลที่จะคอยให้ความช่วยเหลือพี่เขาให้แก้แค้นให้สำเร็จ แย่จังเลยนะคะพี่สาวที่เราจะต้องมาชอบคนคนเดียวกัน หลังจากนี้เราคงต้องเป็นคู่แข่งกันแล้วล่ะค่ะ
ได้สิแต่ตอนนี้เรามาช่วยกันแก้ปัญหาของหลิวเลยก่อนจะดีไหม
อย่าโกรธกันละและอย่ามาเสียใจทีหลังด้วย
โทษทีนะรู้ว่าเวลานี้อาจจะไม่เหมาะแต่ฉันมีบางอย่างที่จะให้พวกเธอช่วยหาหน่อย
ของอะไรหรอ
ของอะไรหรอ สองวันต่อมา ไซเบอร์ฉันจะไปดินแดนต่างมิติ รับทราบเนื่องจากยอดตอนนี้การขายมีจำนวนถึงสิบล้านแล้วทำให้ร้านค้าเพิ่มระดับเป็นระดับสามเรียบร้อยแล้วค่ะรายได้ของธุรกิจสิบล้านระดับสามเงินทรัพย์สินทั้งหมดร้านค้าได้เพิ่มลำดับเรียบร้อยแล้วคุณมีเวลาอยู่ในมิติได้นานถึงหกสิบนาทีอนุญาตให้สามารถทำธุรกิจระหว่างมิติได้อย่างถูกต้องได้รับเงินรางวัลพิเศษบางอย่างร้านค้ามีพลังวิญญาณเพื่อใช้ในการฝึกฝนเพิ่มมากขึ้น อืมไม่เห็นจะเข้าใจอะไรสักอย่างช่างมันก่อนละกันตอนนี้มีเรื่องสำคัญกว่าที่จะต้องทำท่านเทพครับตอนนี้องค์หญิงได้ถูกกักบริเวณไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้แต่องค์หญิงได้ฝากอันนี้เอาไว้ให้ท่านช่วยบอกท่านผู้เฒ่าให้ด้วยว่าฉันจะไปหาสัตว์ที่โดนขังอยู่ คุกใต้ดิน เอ่อเชิญท่านทางนี้ อุปกรณ์นี้ได้บันทึกเสียงของสัตว์ตัวนี้เอาไว้แล้วจะได้ยินเสียงของมันผ่านเครื่องที่อยู่ตรงหูและเราจะเข้าใจภาษาของมัน เจ้าหมาป่า ตอนนี้เจ้ารู้สึกเป็นยังไงบ้างล่ะ
คนอย่างแกจะมาพูดภาษาสัตว์แบบข้าได้ยังไงกัน
เพราะฉันเคยเลี้ยงสัตว์แบบเจ้ายังไงล่ะ ฉันก็เลยพูดมันออกมาได้
เจ้าบ้า แน่จริงแกก็ให้ฉันออกไปให้ได้สิ ถ้ามีโอกาสข้าจะฆ่าเจ้าแน่
งั้นเดี๋ยวฉันจะเปิดโอกาสให้ ดูเหมือนว่าเราน่าจะต้องทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ แกจะได้ยอมรับในตัวฉัน
แต่แต่ท่านเทพ
ไอ้หนุ่มวันนี้แหละ แกจะได้ตายสมใจแน่
ท่านเทพอันตราย
แกเก่งพอจะฆ่าฉันได้เลยล่ะสิ
ทำไมฉันจะฆ่าแกไม่ได้ สัตว์อย่างเราได้รับพลังมาจากเทพโดยตรง และข้าก็จะใช้พลังนี้ฆ่าแก
น่าเสียดาย ฉันเชื่อวิทยาศาสตร์ ไม่คิดจะเชื่อเรื่องแบบนั้นหรอก ชุดเกราะป้องกันกระแสไฟฟ้าแรงสูง เกราะนี้สามารถป้องกันกระแสไฟได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
วิทยาศาสตร์มันคือวิชาอะไรกัน ไม่คิดว่ามันจะมีพลังมากมายขนาดนี้
ต้องขอบคุณเมืองฟู่เหยาที่เอาเครื่องนี้มาให้ฉันกำจัดแก
เพ้อเจ้านะ คนอย่างข้าไม่ยอมก้มหัวให้มนุษย์อย่างพวกแก
เอางี้ ถ้าแกต้องการ ฉันจะช่วยแกหาหมาป่าสวยๆให้ได้นะ
นายท่าน เชิญท่านขึ้นมานั่งบนหลังของข้าได้เลยขอรับ
ณ ถนนคนเดินแห่งหนึ่ง เอ๊ะ นั่นมันหมาป่าปีศาจใช่ไหมน่ะ
มีคนแต่งตัวประหลาดอยู่บนหลังของมันด้วย
เป็นมนุษย์หรือเทพกันนะ
แกรู้ได้ยังไงว่าข้าร้อนใจอยากจะได้คู่ครอง
ก็ตอนที่ฉันกำลังเดินเข้ามาในคุกใต้ดิน ฉันได้ยินแกกำลังร้องหาคู่อยู่ไงล่ะ
บอกฮู อยากมีเมียแล้ว
ท่านเทพ มีของมาแจกให้พวกเราทุกคน ตั้งแต่มาทำงานกับท่านเทพ ชีวิตของข้าก็ดีขึ้นทันตา กลิ่นตัวเอ๋ยจงจางหายไป โปรโมชั่นเปิดร้านวันนี้ ฟังไม่ผิดหรอก วันนี้แจกฟรี ของดีแบบนี้หาได้จากที่นี่เท่านั้น
กลิ่นหอมถูกใจฉันมากเลย
ควาย สินค้าชิ้นนี้รสมากแม่
ใจดี
แถมยังรูปหล่ออีกด้วย ฉันเอา
เอาด้วย
ขอหนึ่งขวดค่ะ ผมเอาลังหนึ่ง เจ้าอย่าลืมจดรายการของเอาไว้ด้วยล่ะ ครั้งหน้าข้าจะได้เอาของมาให้ครบ เวลาใกล้หมดแล้ว ได้เวลากลับแล้ว ร้านค้าอยู่ในระดับสาม ถ้าท่านทำให้ยอดเงินเพิ่มขึ้นไปร้อยล้านไม่ได้ ร้านค้าก็จะเลื่อนขั้นไประดับสี่ไม่ได้ ระบบจะไม่สามารถ skill พิเศษเพิ่มได้อีก หา อีกแล้วเหรอเนี่ย แกกับท่านฉีหน้าเลือดไม่ต่างกันเลย ถ้าครั้งนี้ทำสำเร็จ ครั้งต่อไปก็คงหนึ่งพันล้านเลยสินะ เจ้าบ้า ใจเย็นๆสิ ไม่ต้องยกเลิกฉัน ฉันทำได้อยู่แล้ว ณ ร้านค้าของหลิวเลย ฉันจะไปหาเงินจากที่ไหนกัน ช่วงนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจบ้าง นักฆ่าชิงชิง หายสาบสูญไร้ร่องรอย มีธุรกิจส่วนตัวก็คือ ร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า อืม ซิงซิง ดูเหมือนจะเป็นนักฆ่าคนเดียวกัน กับคนที่ทำร้ายเมิ่งฟู่เหยาสินะ คุณซุง พ่อของซิงซิง สุดท้ายจะตัดสินใจยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของแกในครั้งนี้ ว่าผลจะออกมายังไง วางใจได้ครับ ผมจะไม่ทำให้เสียเปล่า คนขับรถของตระกูลเจีย ชื่อว่าจางเทียน คนที่เคยไปทำร้ายเมิ่งฟู่เหยามาก่อน เรื่องที่แกทำกับซิงซิงทำได้ดีมาก เสร็จงานนี้มีรางวัลให้แกแน่นอน ขอบคุณมากครับท่าน ณ สนามบิน
คุณลุง ทางนี้ค่ะ
ลูกสาวเจ้าของบริษัทซ่อมไฟฟ้าของตระกูลเจียเหวียน ชื่อเสี่ยวหยู ภรรยาเจ้าของบริษัทร้านซ่อมไฟฟ้าของตระกูลเจียเหวียน ชื่อว่าอิง <laughs> คุณผู้หญิง คุณหนู เดินทางมาไกล คงจะเหนื่อยน่าดูเลยนะครับ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ หนูมีของมาฝากคุณลุงด้วยนะคะ
นั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าไปเก็บให้ก่อน แต่ถ้าพวกคุณหายเหนื่อยแล้ว ก็ไปขึ้นรถได้เลยนะครับ ขอทดสอบวิชาหน่อยละกัน เคลื่อนย้ายพริบตา หืม เธอเป็นใคร
เธอต้องการอะไร
เออ ผมขออธิบายแบบสั้นๆนะครับ ว่าตอนนี้มีคนหลอกลวงพวกเธอมาที่นี่ เพราะต้องการกำจัดพวกเธอสองคน พูดจาเหลวไหล
แม่คะ แม่ หนูรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
ฮะ พวกเราต้องไปเดี๋ยวนี้ นี่ไม่ใช่เวลามาอธิบายอะไรทั้งนั้น รีบไปขึ้นรถซะ แกอย่าคิดหนีที่นี่ไม่มีทางออก แหกตาดูสิวะ นี่ไง ประตู ผู้ชายคนนี้เป็นใครกัน ที่เขาพูดมาก็คงเป็นเรื่องจริงสินะ จัดการมันซะ อย่าให้ใครหนีไปได้ มันมาได้ยังไง แปลว่าจะกระทืบฉันนะสินะ ความคิดไม่เลวเลยนี่ <laughs> เล่นกับใครไม่เล่น ขอบใจที่จุดประกายวิธีฝังแบบปักหัว ดีนะที่หลบทัน แกเองเหรอ คิดว่ากลับไปแล้วซะอีก ฉันใช้เวลาวางแผนตั้งสิบปี เพื่อหาทางให้ท่านตายแบบทรมานน้อยที่สุด แล้วจะให้แกทำแผนของฉันพังง่ายๆได้ยังไง ชาเทียน ทำไมกัน ฉันไปทำอะไรให้เธอ คุณมีบุญคุณกับผมมาก แต่ถ้าคุณตายไปซะ มันจะดีกว่านี้ แกไม่เสียใจบ้างหรอ ที่ทำแบบนี้ ความเสียใจของฉันใช้เงินทดแทนได้ นอกจากว่า แกจะไม่มีโอกาสได้ใช้เงินนั้น หลบไปซะ นี่มันไม่ใช่เรื่องของแก ครั้งก่อนฉันแค่ประมาทไปหน่อย แต่ครั้งนี้ฉันไม่พลาดนะ เถาวัลย์พิษ ยาพิษนี้จะเข้าไปทำลายอวัยวะภายในของแก จากนั้นแกก็จะค่อยๆกระอักเลือดตาย น่าเกลียดฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงต่อสู้ไม่ได้สินะ คิดว่าจะหยุดฉันได้หรือไง หายไปซะ โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ